สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรี กรุงเทพค่ะนะคะ วันนี้มาอัปเดตสต็อกรถตู้กันเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถตู้อยู่ตอนนี้มีรถเข้ามาสต็อกเพียบเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยู่นะคะคันนี้เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ 3.0 เกียร์ธรรมดาปี 2017 ค่ะนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้น่าสนใจมากๆค่ะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในสภาพรถ เก็บมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัวภายในรถคันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้จะเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานราชการมานะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะสำหรับรายละเอียดของรถตู้ คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะระยะการใช้งานมาวิ่งอยู่ที่ 136,000 นะคะ 136,000 นะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดา นะคะเบาะเป็นเบาะหนังเลยภายในแบบนี้เลยนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆค่ะ ลูกค้าที่ต้องการดูรถนะคะ ชมรถติดต่อสอบถามโดยตรงได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ ในส่วนของตัวรายละเอียดสภาพรถนะคะแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับรถตู้นะคะ ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นรถ3แถว นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมนะคะ ในส่วนของภายในรถ นะคะ ภายในนะคะเบาะ3แถวแบบนี้เลยนะคะเบาะหนัง VIP 3แถวนะคะ หลังคาเป็นหลังคาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 0641462466 ค่ะนะคะ เรามั่นใจนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ สภาพรถแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าชมรถเสร็จแล้วบอกได้เลยว่าตัดสินใจง่ายมากๆค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถได้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่ นะไม่สะดวกมารับรถนะคะ มีบริการส่งรถ ทั่วไทยนะคะสำหรับรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ เป็นรถปลดระวางของหน่วยงานราชการมานะคะ สภาพรถเดิมๆแบบนี้ นะคะ สภาพรถเดิมๆไม่มีชนไม่มีตีลังกาไม่มีพลิกคว่ำไม่ใช่รถป้ายเหลืองไม่ใช่รถวิ่งบินปลดป้ายแน่นอน นะคะสำหรับรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เรามีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ นะคะไม่ควรพลาดนะคะสำหรับ รายละเอียดนะคะ การออกรถ นะคะง่ายๆนะคะลูกค้าไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะออกไม่ได้หรือนะคะลูกค้ามาคุยเอกสารรายละเอียดกันก่อนเลยนะคะ อันนี้คือเราสามารถนะคะ คุยกันก่อนได้เลยนะคะในส่วนของลูกค้าที่มีประวัติการล่าช้านะคะหรือผ่อนชำระไม่ตรงนะคะก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันก่อนได้เลยนะคะ ให้คำปรึกษาในการจัดไฟแนนซ์นะคะ บริการส่งรถ ทั่วไทยนะคะแล้วก็ในส่วนของ จัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดให้ถึงที่บ้านหรือที่ทำงาน นะคะท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะ 0641462466 นะคะอย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยค่ะนะคะปุ้ยจะมาอัปเดตรีวิวรถตู้นะคะเข้าใหม่แบบนี้กันเรื่อยๆเลย นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยจ้ะ นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะพบกับรถคันไหนนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ